หาสอสอไมมันกินหงสันเฮ้ยไหนตัวไหนแม่ตน้อะวไอ้ตัเู่นไงตัวเล็กตัวนี้ใช่ไหมแม่ที่ยื่หน้ามาใช่ป่ะอ่ะเพรอเทียกขอทับตัใหญ่ มันมันมันไอ้นี่เหรอพามันวิ่งใช่ปะไม่ตัวใต้ล่างนะจ้องอยู่แล้วนะใต้ล่างใต้สถุงก็รอแล้วนะใต้ถุงเนี่ยแล้วก็ให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อลแ

เดี๋ยวก็หลดถมัมีนี่อย่เ้ยเล็กไปไหมไม่กินเขาหุบเชี่ยงมเ้ยเ้ยว้ยว้ยโอ้ยมลยางนี่ต่ถนเนี่ไงออกมาแล้ววะเ้ยเดกินแล้วเออเดกินแล้วก chopé <laughs>